อุ้ยคุณแม่ทำสวยมากคุณแม่จะรวย อะไรดิฉันขายตลาดตลาดปกติดิฉันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ได้แม่หนูมีหน้าตาเป็นอาวุธ
คนเราก็ซื้อความอร่อยเราไม่ใช่ซื้อความอร่อยขนูม
หน
นะ
หนูความ เพราะว่าหนูลูกค้าหนูเยอะแค่ขายให้ลูกค้าหนูคนละยี่สิบบาทพอแล้วคุณ
พี่เสริมตัวอ่ะทีนี้แบบอย่างพี่เสริมหยุดก่อนนะแบบอย่างตรงช่วงนี้เห็นไหมคะ
อ่า อ่า
ว่าพี่เสริมเขาดึงมือแรง
ดึงมือเร็วไป
ตัวขนมมันยืดออกมันก็เลยหอมหรือรีบอืม
มันก็หดตัวและและพ่อค่อยๆดันอย่างนี้
ใช่ทีนี้การดึงออกเนี่ยการการดึงตัวขนมยืดออกเนี่ยมันก็ต้องให้สัมพันธ์กับตัวหมุนด้วย
อ๋อ
นั่นนะคะ ถ้าดึงตัวขนมอย่างเดียวแต่ตัวหมุนมันไม่ได้ดันแป้งออกมาตัวมันก็จะยืดเหมือนใกล้จะขาดลักษณะนั้นนะคะ โอเคแม่ลองบ้างค่ะแม่มา
ถือว่าง่ายอันที่ถือว่าใกล้เคียงแล้ว
อืมคุณเราต้องขยัน
ไม่ยากค่ะ
แต่หมุนทุกวันทุกวันมันก็
มันก็จะเกิดความเคยชิน
อ่า มันก็คือคือมือมือซ้ายมือขวาต้อง balance กันอ่ะ
มันจะต้องเป๊ะ เดี๋ยวมันก็เป๊ะเอง
คือคุณแม่เขาหมุนช้าไงคือคุณแม่เขาค่อยๆทำตัวมันก็เลย
อ่า
ดีเลยละแม่
เสมอกัน
ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เหมือนพวกหนูมันหนูชินกับกาแฟไงหนู
เอาเร็ว
เอาแม่ทำเลยเอาแม่ทำเลย
อ่าเอาเถอะแม่ทำไปเดี๋ยวไม่เป็นไร
หนูแค่ทฤษฎีแม่แต่การปฏิบัติหนูเก่งอยู่แล้วไม่เป็นไร
อ่าว่าที่ดีปฏิบัติเดี๋ยวเดี๋ยวไปสอนตัวเองแล้วกัน
คุณแม่ขายอะไรอยู่คะขอโทษ ไม่ได้ขาย
อ๋อแม่อาชีพแรกใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นให้คุณแม่ลองเยอะหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรแม่ต้องพิธีพิธันเอาแม่แม่ทำ
เออแม่
ให้คุณแม่ลองเยอะ
เลยเถอะค่ะเดี๋ยว
แม่
หน่อย
หนูทอดให้
จับทางถูกแล้วเชื่อผมแม่จับทางถูกแล้ว
เออแต่แม่ก็ต้องมาทอดด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ทอดไม่เป็น
อืม
เนี่ยต้องทอดเหมือนหนูเนี่ยขยันขยอเข้าไปอะไรมาต้องโกแล้ว
ต้องใช้ลีลาเยอะหน่อยตอแหลนิดนึง ที่มันที่มันขายกาแฟได้เพราะมันตอแหลลูกค้าเลยพี่
ไม่เห็น เนี่ยแกต้องเอาฉันไปนะเข้าใจเปล่าเออ
เอาอันนี้เอา อ่ะ ชอบไปครับลูก
แอนลูกแอนนี่เออจังสี่อันไปหน่อยๆนึงเออด้าน
อืมอร่อยอร่อย
ถอยออก
เข้าไปลูกด้านเข้าไปถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้ให้ตัวขนมแตะมือก่อนลูกอ่ะหมุน
เออ เออ หมุน
อ่า
หมุน
นั่นแหละครับแล้วค่อยๆ
หมุน หมุน เออแปะมาลูกแปะมือมาลูกเออ
เฮ้ยเจ๊ไหม้แล้วเอาสิอืม
พอแล้วลูกเออปล่อยโพดอืม
อ่อนๆตัดใช้ปลายนิ้วตัดครับนั่นแหละครับ
เนี่ยหนูทอดแม่หนูยืนขาย มันต้องมีสองคนลูก
อ๋อเอาแค่เอาแค่พอประมาณเหลืองๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออโอเคนะ
ทำไปอีกครับลูก
ทำเรื่อยๆหนูทำให้เก่งหนูจะได้ช่วยแม่ได้
ทำไปไม่เป็นไร
ทำงานโรงงานไม่ได้เงินหรอกลูกสอง